กลับเข้าสู่ Back 4 Blood อีกรอบ วันนี้จะเป็นตอนจบของ Act 5 นะครับ ซึ่งจะเล่นจุดที่ 5 กับจุดที่ 6 เป็นด่าน 5 ด่าน 6 นะ ด่านนี้มีชื่อว่า Surrounded by Devils ก็คือถูกล้อมรอบโดยปีศาจจะถูกล้อมรอบแบบไหนก็ต้องรอดูกัน มี Event Break Time ด้วย เลือดเราจะอยู่ที่ 60 แล้วเราจะเติมเลือด
โอ้
10 ทุกๆ 1 วิ ป้องกัน Trauma 100% เพิ่ม 2 ชีวิต แต่โดน Bleed Damage แรงขึ้น 150%
หลอดเลยดูหลอดเลือด
แต่คือ ไม่ดีอะหลอดเลือดต่ำมาก
โหหลอดเลือดเหลือกระติ้วเดียวหลอดกว้าง
แต่คือ heal นะ heal เร็วอยู่นะ heal วิละ10เพียงแต่ว่าโดน damage หนัก
ห้ามโดน
ใช่โดน damage หนัก
ห้ามโดน damage
สวยแล้วกู
คนดูถามไม่เปลี่ยนเสื้อหน่อยเหรอครับไม่ต้องเปลี่ยนละค่ะยาวไปค่ะ <laughs> ไม่เปลี่ยนละค่ะ
เอา burn การ์ดไลโอ๊ตปืน
โปะนะ
regen นะ
มีเป่ายาเปล่า
ไม่มีครับไม่มีตังค์ครับ
ไม่มี
Perfect.
อ่ะเอาไป71 เหรียญ
ไม่มีตังค์แล้ว
มี52
เอาไป135
ชีวิตแม่งยากจนสุดๆซื้อยังไม่พอเลยคิดดู มี2ใบอ่ะ2ใบได้ไหม
ได้
ไหวละมั้งไป
ค่อยๆเดิน
นะ
The longer we delay,
นะ
ตอนนี้เรา
ไม่ห้าว
it's going to
ทรัพยากรไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
เอ้า
ผีแม่งบิงมาว่ะ
มันวิ่งเข้ากำแพง
เฮ้ยโอ้ยตัวเขียวเนี้ย
ยืนเฉยๆเลือด ยืนเฉยๆเลือดก็เพิ่มว่ะเจ๋งว่ะ อะไรอ่ะ if the
ไอ้นั่นมันจะโยนขวด
อ๋อนั่นไงแบบนี้แหละ
โดนแม่
ให้หมูล่อตีนเลย
แล้วดูเลือดผมดิ แทงไงชีวิตไปเลย
มึงทำได้หมูมึงชอบทำอย่างนี้อยู่แล้ว ยิงไอตัวเกาะกำแพงด้วยนะเต็มเลย
ไอ้ถังเขียวถังเขียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว ระวังไอตัวโยนระเบิดไว้อะ จังไร
มีมาแล้ววิ่งมาแล้ว ที่เห็นหน้าแดง
ชี้เป้าให้หน่อย ในรถมีกับดักระวัง
ตายสิโว้ย
If they see us, then they'll set off the alarm.
โอ้โหสไนสไนสไนส ไน
Now that's a gate.
ๆทนาย
You think they got live dinosaurs in there?
เคลียร์ละ
ใจเย็นเด้ออ้วนอ้วนอ้วน
แตก มีปะ ตัวพิเศษแท็กเลยเดี๋ยวช่วยยิง
เมืองอะไรก็ไม่รู้
ก่อนไปไกลกว่านี้ขอกระสุนหน่อยได้ป่ะ ขอ SMG หน่อย
อืม
รีโหลด
ใครเอากระสุนอะไรบอกนะ
Just what I needed.
เก็บหน่อยเก็บไปหน่อย
เอาสไนด์อ่ะพี่ทิ้งมา
โยนแล้ว
ขอบคุณครับเรียบร้อย
พูดเพราะมากโอ๊ตเป็นคนดีขึ้นนะ
ฮะ
ดูแบบ
เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ
เมื่อก่อนก็ดีแต่คือตอนนี้ดีขึ้นไง
นี่ดีกว่า
ดีกว่าเดิมอีก เป็นคนที่ดีขึ้นทุกๆวันไง
It's too dark. Find cover.
สไนด์สไนด์คืออะไร
มีพารานี่มีกับดัก
โอ้หลังเข้า
snipe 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 snipe
เคลียร์สไนด์ให้อยู่หลังเข้า หมดละ
เฮ้ยเกือบ
มีลิฟต์อ่ะ
51 51
โอ๊ย เหี้ยเอ้ยกดเขียวแม่งหลบมุม
เอ้ยโดนปุระเบิดขวดเหรอ
โอ๊ะ โดนแท็บ โอ้โอ้โอ้โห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 
Shotgun ฟ้า shotgun ฟ้า
เอ้าล่วงไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โดนแท็บ
ปุระเบิดขวด
เอาแล้วมึงไม่ตะโกนเรียก
ก็ตะโกนแล้วไง
มึงอูหูจะรู้ไหมอูหูอะไรมึงก็บอกช่วยด้วยพี่จบพวกเขาจะวิ่งกันไปมึงอูหูอูหูกูนึกว่ามึงสู้อยู่
ตะโกนโอ้โห ด้วยพี่ มีการ์ดเดอะไลท์ไงบวก5 damage resistance
นั่ง
นี่นี่นี่ปืนนี้ดี ปืนกลใครเล่นไอ้เนี่ย
SMG อ่ะ
แอด
มีนัดเป๋า
ซออ่ะ
ไม่กูเล่น SMG อยู่ ใครที่แบบว่าแต่ด่านนี้ดีนะไม่ต้องเพิ่มเลือดเลย
เปิดแอดแคทเลยเปิดแอดแคท ไม่ดีอ่ะ
แม็กทองแม็กทอง
เฮ้ย
โอ๊ย
เอาไปเลยเอาไปเลย
ถ้าไปต่อข้างหน้า
ฮะ
ไปดิ อันนี้ทุกคน
อ๋อมันฮิวเลือดเองนี่ว่ะแต่เลือดเราน้อยลง
ใช่ยืนวิหนึ่งก็เลือดเพิ่มแล้ว
They could be using the trains to ship British into their confines.
แต่ระวัง bleeding อะแรง bleeding อาจจะ
เราแพ้นี่ไงแพ้ควันอะระเบิดอะโอ้นี่แพ้นี่ด้วย แถบเวน
sniper เต็มเลยข้างหน้า
มัน bleeding อ่ะอ๋อมัน bleeding แรง
ก็ใช่ไง 150%
ข้างในเต็มเลยอ่ะ
โอ้ snipe ข้างหน้าน่ะ3ตัว
แป๊บนึงนะขอแป๊บนึง bleeding อยู่
Fire the hole
Watch out! Save that for me.
เอาเลยกูปาแฟลชแล้วโอ๊ตยิงเลย
มีปลาแฟดด้วยอ่ะ
เออมันตาบอดแล้ว มันหายแล้ว
ไก่แล้ว
โอ้ยไฟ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 
ตายซะ
จะเห็นนะ
แถวนี้มีกระเป๋าอีเวนต์
ปืนก๊อกปืนก๊อก
โดนอีกแล้ว ไม่ใช่คุณ
กูวางลวดหนามแล้วทุกคน
ด้านในหมดครับ
ปุ๊ปุ๊ปุ๊มาปุ๊
ขวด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 
snipe หมดเหรอ
ในหมดแล้วตายหมดแล้วยิงหมดแล้ว
หมาย ถึงกระสุนมึงหมดหรืออะไร
หมายถึงยิงสไนข้างบนตายหมดแล้ว
ตัว อ้วนอ้วนอ้วนมา
ยิงอยู่
ที่เรา
เล่นเป็นเรนโบว์เลย
Sounds like the band I played with when I was in high school.
เอ้ย
Not
โอ้โอ้ตัวพิเศษตัวพิเศษ
โอ้ยเจ็บเหลือเกินพี่จ๋ามีเครื่องปั่นไฟด้วยกูว่าเดี๋ยวได้ขึ้นมาปั่นแน่เลย
ตาย มีอะไรให้รอบ้างแถวนี้
โอสไนโอ๊ต
โอ้สไน เคลียร์ให้หน่อยไอ้พวกที่เดินขึ้นมา
ตัวปลาเขียวมา
โอ้ไอ้นี่มา
พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
ใครโดนอะไรวะโดนอะไรข้างหลังวะอ๋อ
สไน หนึ่งตัว นั่นนะ
Look, there.
สองตัว
มีประตูหุ่นคิดไม่มี
อีกปะ อ๋อนี่ สาม
ไอตัวเขียวมาข้างหลัง ตายละ
มีไฮ
ลงไหม
ไอ้ทำให้เราลงอะไรในเรื่องอยู่ที่
พี่ อ้วนมาหลัง ตาย
ไฮเอ้ยเออมีไฮด้วยมีสไนข้างบนตรงนั้นอะ ที่แท็กอะข้าง
ตรงไหนอ๋อเห็นละ
เคลียร์กับดักกัน
ตาย
ไม่พวกเราไม่
มีที่เปิดปะไม่มีใช่ไหม
ไม่มี โอเคเดี๋ยว
หาย
ผีคานมาเต็มเลยมึง
แท็บปีนก่อนปีนขอปีนก่อน
โอ้มาแล้ว หลบไหนได้บ้างอ๋อขึ้นนี่เหรอ
ขึ้นเร็ว
อ๋อทางเปิดอยู่นี่
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เต็มเลยเต็มเลย
ไอ้นั้นมาข้างหลังตัวหนาม
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
อ๋อต้องติดอ่ะต้องติดอันเนี้ยเปิดเลยปะเปิดเลยนะ
เบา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 เปิดเลย
ระเบิดขวดระเบิดขวดระเบิดขวด
ระวังโดนระเบิดนะออกข้างประตู
โอ้โหเฮ้ยยืนบนน้ำก่อนเดี๋ยวตาย
เข้าเข้า
ระเบิด
เข้าแล้ว
เข้า
ลงล่างลงล่าง
ลงก่อนละลงนำก่อนละ
ลงด้วยลงด้วยแคมป์ก่อนแคมป์ก่อน หลังเข้าเต็มเลย โอ๊ตโอ๊ตสไน
กันอยู่กันอยู่
โอ้
เต็มเลยเข้าที่กำบังก่อน
โห หนึ่ง สอง
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเป็นหนุ่มกัญชัย
ขอ SMG หน่อยครับผม
ได้มาเอาพี่
SMG
ครับพอแล้วครับ
มีอะไรบ้างอ่ะขอพันผ้าได้ไหมอ๋อเต็มอยู่นี่หว่าไม่ต้องพัน
เปิดให้เปิดให้เปิดให้
นี่กล่อง
นี่คุณ
peanut butter
อืม
แดกก่อนเลยครับ
ผมตุยผมตุย
โอ้ย เหี้ยเอ้ย
อีกแล้ว มึงนี่ก็ เหยียบเก่งเหลือเกิน
ตัวนี้มันไม่เกี่ยวพี่ <laughs> ตัวฉาก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มึงรูแดงนี่คืออะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ขึ้นที่สูงก่อนขึ้นที่สูงก่อนต้องอ้อมไป
ไม่ใช่ที่ที่เราควรลงไปแน่นอน
โอ้บานเลย
แม่งโดดมาแบบ
มันคือที่ที่เราต้องลงไปว่าโอ้ยแถบอีกแล้วหา
ต้องโดดไปเหรอ
กูว่าจะใช่นะ
ไปถึงที่จะต้องโดดเหรอ
ไอมีนี่อยู่ตัวขวด ตาย
ใครไม่ไหวบอกนะจะฮิวให้
ผมว่าเราโดดข้ามได้นะพี่ ผมว่าเราไม่ต้องโดดลงไปก็ได้นะ
ขวดหลังเข้าพี่โหตัวพิเศษด้วย
โอ๊ย
เฮ้อ
เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้โดดไม่ได้ดึงกูขึ้นไปทีไอ้เหี้ยเราไม่ให้ไปทางไหนวะ
โอ้ดูหลังให้อยู่
ผมโดดให้ดูมั้ย
ไม่ได้ไม่ได้โดดลงไปไม่ได้เฮ้ย
อ้าว
ทำไมกูตกลงไปอ่ะก็มึงเพิ่งดึงกูไปไหมเหรอ
เรียบร้อย แตก
ใช่
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วหล่นไปเฉยเลย
เหมือน
ห้ามโดดใช่ไหม
แล้วปืนกูจะกลับมาป่ะ
กลับพี่
เดี๋ยว
กลับ
ดูโอ๊ตมึงดู เฮ้ย
อ๋อโอเค
โดดได้เว้ย แค่ต้องเคลียร์มอนก่อน
อ่ะเฮ้ย
โดดเลยพี่วิ่งแล้วโดด
อะไรวะเมื่อกี้กูก็โดดอย่างเงี้ย
<laughs> ลื่นลื่น
กระจ้อยมาก
เกมแม่งลำเอียงอ่ะ
โอ๊ย
ไอหมูล่วงไอหมูล่วง
สไนเต็มโอ๊ยสไนเต็มเลยข้างนอกสไนเต็มเลยระวังอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้ามัด
<laughs> พี่มาดูหลังให้หน่อย
สไนเต็มเลยอ่ะ
อ้วนมาอ้วนมาหน้า
มาที่เลย ตัวอื่นมาไม่ได้แล้วอ่ะแต่เยอะ
สไนอยู่ไหนวะ
อยู่รอบๆอ่ะเอาตัวที่เห็นก่อน มีด้านบนหัวตัวหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
โอ๊ตมึงต้องวิ่งไปตรงถังข้างหน้าน่ะ
ต้องเคลียร์กิกกี้ก่อนพี่
เออ
โอ้มาเยอะมาเยอะมันมาเรื่อยๆเลยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาข้างหน้า หลังเข้าตัวนึง มัดไปไหนวะ
โอ้ มันเยอะจังวะ
มาเรื่อยๆนะเท่าที่ดูอ่ะ
ต้องไปไงเนี่ยไม่มีระเบิดด้วย
ต้อง ไม่งั้นกระสุนจะหมดนะ
เออกดผิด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 เลขสาม
ต้องออกแล้วล่ะกูว่า
วิ่งอะไร
ต้องวิ่งไหม
ไปเลยไปเลย
โอ้ยมัน slow อะอะไรวะ โอ้โห
โอเคโอเคล่วงแล้ว
<laughs>
slow อะไรวะ
มันมีตัวไอ้นี่ไงตัวที่เกาะอยู่ตรงเสาอ่ะ
มอนเหรอ
อ้าวตายเหรอ บ้าเนี่ยพวกเรา
เอาละ เราจะเล่นแบบ
เหลือโอกาส
ระทึกแล้ว
ไม่มีโอกาส
เดี๋ยวมันจะไม่ตึงไงมันต้องนิดนึงตอนนี้เราเสีย continue ที่มีทั้งหมดไปแล้วนะครับ
อืม
ก็ ห้ามตายแล้วครับผมสมชื่อด่านนะ Surrounded by Devils ถูกล้อมมาจริงๆมันไม่มีทีเท่าจะหมดนะเมื่อกี้นะเก็บระเบิดไว้สักคน
เออใช่ต้องไป
กี่ปากตึงเริ่มมาเหมือนปากแตกเลยซื้อระเบิดกันทุกคน
คืออะไรลูกซอง
มีระเบิดไฟอยู่
ไปบอมซื้อไปบอมติดมือไว้หนึ่ง
พี่ติดเลยใช่ไหม
พี่ถือร้านหนึ่ง
ไม่ต้องรีบใช้นะ
พี่จะรอไว้ตรงนั้นอะ
เอาอะไรไหมเอายาใช่ไหมต่อยาหนึ่งโอเคเรียบร้อย
แต่จริงๆด่านนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเรามี perk ไอ้เนี่ยเลือดมันเด้งเร็วอยู่
ซื้อเป๋ายาไว้ให้ละ
เมื่อกี้
<laughs> หมูเข้าไปโดนลุมจิกสี่ทิศตับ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 
หมูมึงต้องอย่ารีบนำคนอื่นไปนะตรงนั้นอ่ะ
มันไม่รู้ไงนิวบี้
เมื่อกี้พี่นัดล่วงด้วยแหละประเด็นอะไม่งั้นก็ยังมี
ไม่เป็นไร ใช่ <laughs> กูล่วงในบอร์ด <laughs> กูขอโทษกูจะไม่โดดแล้ว
ไหลลงไปเฉย
กูก็วิ่งกระโดดเหมือนที่ทุกคนวิ่งนะจริงแต่แม่งแบบตกรอบนี้น่าจะตึงๆหน่อยด้วยความระมัดระวัง เสียงไอ้อ้วนนี่มันจากไหนวะเนี่ย มีเป่ายาด้วยเหรอเก็บเลย
มีเก็บมาแล้วเด็กทุกคนเก็บมาหมดแล้ว
ครับ
ผมมีแล้วผมมีกระเป๋ายาแล้ว
มีแล้วเหมือนกัน
ไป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 
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
อุ๊ยอะไรอะทำไมมันมีหนามหนามด้วย
หลัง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 
โอ๊ต
เฮ้ยไอ้นี่มาไอ้ยามาหลัง
นี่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 
บ้าขวดยาเหรอ
ล่วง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 ตัวใหญ่ล่วงแล้ว
บ้าขวดยาเหรอ
เก็บ sniper
เก็บแล้วครับ
โอ๊ตโอ๊ตปีนขึ้นนี่ได้นะ มุมดีมุมดีนี่มุมนี้มุม
อะไรนะ ให้ทำอะไรนะ
ปีนขึ้นมุมไปส่อง
ติดเที่ยวะเนี่ย
เดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนจุด
ติดเที่ยวะเนี่ย
เฮ้ย ขวดขวด ปลาขวดปลาขวดนะ
หนึ่ง โอ้ยอยู่ไหน
เดินกันเละเทะหมด เคลียร์สไนหน่อย
เหมือนมีเสียง Predator
โอ้อะไรวะ
หลังหลังหลัง
ยังไงมี เคลียร์ละเหลือข้างบนสุดอีกตัวหนึ่งหาที่ไปก่อน หมด
เก็บกระเป๋ามาแต่ว่ามันทิ้งระเบิดว่ะถ้าเก็บกระเป๋านี้ทิ้ง
มี การ์ดฟรี
รถเก็บให้
การ์ดฟรีการ์ดฟรี
ระเบิดหรือไม่จำเป็นแบ็คแกน
เฮ้ยระเบิดมันต้องใช้ตรงนู้นนะเว้ย
ครับ
เก็บ skin เถอะ skin ดีกว่า
ใช่จะคิดดีกว่า
ขอเนี่ยดิขอกระสุนหน่อย SMG
อ๋อไอ้นี่ไอ้ก๊อกก๊อกนี่ว่ะมึงนะ
หาตีนแตกแล้ว
SMG หน่อยครับ
มีห้อง
อ่ะ SMG
หมดแล้วครับเคปแล้วแกเลย
โอ้ ว่ามาไอ้กูก็โดนอีกแล้วใครยิงไอ้โอ๊ตยิงมันทำไม
เออ
<laughs> เอ้า
อะไรของมึงเนี่ย
มันเพิ่งแก้แถบหน้าแล้วโดนแถบนี้
ควาย
แม่งเอ้ย
บาปกรรมมีจริง
<laughs> โอเคนะ
ไปทำงานนึงเลย
มีพารากินพาราก่อนโอ๊ต โอ๊ตสไน
มียา อุ้ยหลังเข้าพี่ชิบหายช่วยหน่อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
กูยิวไว้ก่อนดีกว่ามา
Hold still.
ไม่
เอาไม่ก็ไม่ดิ
ปล่อยรีเนี่ยปล่อยรีได้เนี่ย
ไม่ก็ไม่ดิ
รีแล้ว
เดี๋ยวไม่เกี่ยว
เปลือง
สไนข้างหน้าเคลียร์หน่อย
ระวัง
ไปนะเอาแป๊บ เคลียร์กิกกี้ให้หน่อย
เนี่ยกูตามมากับมึงเนี่ย
ใช่ที่ไหนนั่นมันหมู
หมดแล้ว
เออใช่นั่นไม่หมูต่างหาก
เฮ้ยไอ้ ปุ๊พี่ปุ๊พี่ปุ๊เออโอเค
ลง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 
ลงแล้วข้ามนู่นเลยใช่ไหมขึ้นเลยลงแล้วขึ้น
ไม่ช้านะทุกคนมาเร็ว
เดี๋ยวเปิดตู้ให้
ไปไวๆเลยไปไวๆเลย
ข้างในมีตัวพิเศษโดดลงไปเมื่อกี้
พิเศษมากป่ะ
พิเศษจัด
ใส่ไข่
แถมก่อนหลังเข้า
พี่ลงมาแล้วพี่
เอ้าก็ลงก็ลงไอ้เหี้ยมึง ระวังเลเซอร์
โอ้สไน กูสไนเต็มเลยเต็มเลย
เต็มเลยเฮียเต็มเลยวิ่งไปก่อฝั่งนู้นวิ่งไปกำแพงฝั่งนู้น
ตีหลัง มันคอร์สสไนมันคอร์สอยู่นะ
ไม่ถ้ามากำแพงฝั่งนี้ได้ไม่เป็นไร
ไป go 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 โดดเลยพี่
หลัง ไอ้นั่นมาพี่ปุ๊มาข้างหลังพี่ปุ๊
กดแม็กอะไม่พี่ปู
โด
โอ้ยไฟไหม้
กินบีนกินบีน
ดได้จริงไหมเนี่ย
โดดดีๆโดดดีๆพี่
กูก็โดดดีตลอดเมื่อกี้กูก็โดดเงี้ย
เอาไงตรงเนี้ยต้องปาใช่ไหมปาแล้วเราก็
โอ๊ต
กูมีไปบอมเดี๋ยว
วิ่งเข้าห้องเลยปะ
ไม่มันมีสไนเว้ย
กูปาลูกแรกให้
ต้องยิงสไนก่อนดิ
งั้นเดี๋ยวเอาเอ้ย
ปาไปแล้วปาไปแล้ว
พี่ปูพี่ปูพี่ปู
กูปาไปแล้ว จ่อต้องออกตอนนี้จ่อต้องออกตอนนี้ไป
ไม่รอเคลียร์ทนายเหรอ โอ้ยแถบไอ้ห่าพี่หาคนไปให้ได้
กูมาแล้วเนี่ย
This open.
วางระเบิดแล้วทุกคน เข้าประตูเข้าประตู
โอ้
ไอ้เหี้ยบูเบอริน
เออ ระเบิดไปแดก
เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ ใครยังไม่มาวะ
ปิดประตูอยู่
หิวเลือดหิวเลือด
มันบอกให้คิวออะ
อ๋อให้ฆ่าทุกตัวในนี้
มันมีอยู่
โอเคครับผม
เรียบร้อยโอเค
อ๋อนี่คือ safe room เหรอเนี่ย
เออ safe room คือ
โอ้จริงๆเมื่อกี้เราก็จะถึงแล้วเหรอ
มีดักเต็มไปหมดเลย ใช่
เอ้ย skin ปืน Barrett 95
เฮ้ยทำไมมันดีอย่างนั้นนะ
เฮ้ย skin machete ว่ะ
ได้ M16 อ่ะ
มาเชเต้
ได้คนละอย่างกันนะด่านสุดท้ายแล้วครับนี่จะเป็นการจบ act 5ที่สวยงามหรือจบแบบเศร้าเพราะว่าเราอาจจะตาย ก่อน
เฮ้ย
แล้วทุกคนก็ต้องรอดูตอนสุดท้าย
part หน้า
Awaiting our justice ว่ะรอคอยความยุติธรรมจากพวกเราแล้วเราไม่เคยเจอด่านนี้ด้วยนะเราไม่รู้ว่า
โอ้ The Fox
โอ้เยอะอะ
อืม
เยอะเลยอะ
อืม
Locate the truck and escape through the mine หารถบรรทุกให้เจอแล้วก็หลบหนีออกจากเหมืองให้ได้ครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำแล้วก็มี breaching
บิตติ้ง
ยิงหัวเพื่อรีบดับชีวิตพวกมันซะไม่อย่างนั้นแล้วก็มันจะวิ่งเข้าใส่คุณด้วยความเร็วแล้วเราไม่มี continue ด้วย
เป็นเฟสเตอรี่
เหนื่อยแน่เอาละครับถ้าผ่านได้ก็คือเราก็จะจบ act 5อย่างสวยงามว่ะทุกคนมีตู้ยานะซึ่งเราไม่ได้ใช้หรอกเลือดเราเต็มทุกคน
มีธนู นูขาย
เอาเลย
ไม่เอาไม่เอาอยู่แล้ว
เอาเลยใครอยากเล่นธนูเล่นเลย เป่ายาพี่เต็มอยู่นะใครว่างซื้อให้หน่อย bear trap น่าจะได้ใช้แต่เนี่ยเพราะว่าตัวใหญ่น่าจะมาเยอะ
ผมยังไม่เจอกรงเล็บเลยเล่นมาตั้งนาน
พร้อมไหมทุกคน
โอเคฟอร์มครับ
ไปว่ะขึ้นลิฟต์ว่ะ
เฮ้ย
อยากเจอกรงเล็บอ่ะ
อะไรอะไร
เอ้ย
กล่องฮิวอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
อยากใช้อ่ะ
โอ้
แต่เลือดมันเต็ม
โอ้
โอ้
โอ้ย โอ๊ต
โอ้ยอะไร
โอ้ย
อะไรครับ
เราจะหารถบรรทุกเจอวะหน้าตาเป็นไงวะ
ก็เป็นรถบรรทุกไง
รถกระบะทรัค
อิเซไคทัก
ในเหมืองนี่กูว่ารถไอ้นี่ปะวะรถสี่ล้อเหมืองวะ
ไอ้แก๊งป้านี่ยังอยู่อีกเหรอ
Did you know it's spaghetti night at Fort Hope?
ลึกนะเนี่ย
เสียงมันดักอยู่ข้างล่างแล้วอะโอ้โห
โอ้โหเฮีย โอ้โหแม่งปลามาก่อนเลยจังไร
ต้องลงปะ
ปีนมาแล้วเนี่ย
ต้องลงแต่ว่าเราอยู่วันนี้ก่อนแป๊บนึง
I'm off the menu.
อยู่ที่สูง
โอ๊ตลงแล้วอะ
โอเคมึงเอาแกโอ๊ต
โอ้ค้าง <laughs>
มึงรีบอ่ะ
อีเรนโบว์เรนโบว์
Damn it! They got more prisoners!
เรนโบว์ซิกซี
ทางไหนก่อน5 คนช่วยคนช่วยคน5 คน ช่วยคน5 คน
ไปด้วยกัน
วิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งขวากูว่าแม่ง
วิ่ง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 
เชี่ยปะเนี่ย ช่วยแล้วหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ไม่มีนี่หว่า
นี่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 
นี่คนหนึ่งคนหนึ่ง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย วนขวานะวนขวานะ
เอานั่นคนปะ
ดูพื้นด้วยดูพื้นด้วย
คนคนคน
คนคนคน
ระวัง
คนคน
คนคน
คนเลยคนเลย
สอง โคเลโคเลโคเล
สอง เดี๋ยวเปิดให้ไปเลย
เวเวอรีนเวเวอเรนเวเวอเรน
เฮ้ยวูล์ฟเวอรีนต้องเจอกูวูล์ฟเวอรีนเจอกูนี่
ตายแล้ว
แล้วแม่งตายทำโอ๊ยโดนแท็บโดนแท็บคุ้มกันหน่อย
กันอยู่
อ่า
กูว่าข้างล่างนั้นไม่ใช่ละ
Note to self, they have a boom boom room.
ฝั่งเนี้ยดู ยังอ่ะ
I think we just missed the early bird special.
ยังแต่น่าจะต้องวนขวาให้สุดกันนะพวกเราอะ
วนไปก่อนวนไปก่อน
ขวาข้างนอกอะได้ดูยัง
นี่ทางเดิม
ไปกันไปไหน
เนี่ยมีทางไปขึ้นชั้น2ด้วย
อุ้ยหืม
อ๋อนี่ห้องเสบียงทุกคน
Over there?
นี่ห้องอาวุธห้องกระสุนโอ้ปืนม่วง
Perfect.
เท่
แมกนัมแมกนัมแมกนัมม่วง
แต่นี่กรงเล็บอีกแล้วไม่ได้กรงเล็บ
เฮียแมกนัมมีซูมด้วยมึงบ้าปะเนี่ย กูจะซูมใครก่อนแมกนัมเนี่ย อุ้ยเฮียแรงแรงแรง
โอ้ยเจอห้องอีกแล้ว
อุ้ยบ้านเรียนติดกล้องไอ้เชี่ย
ห้องกราฟฟรีมีอาหาร
โอ้ยเหมือนจะดีแต่ไม่เอาดีกว่า ในการ์ดพี่
ฟอร์จูนอ่ะมันคือเงิน
แล้วมันให้เงินอีกทำไมวะ
มันกำลังมา
โหทอบอยทอบอยแก๊ปแก๊ปแก๊ป แก๊ปดาวแก๊ปดาว แทงเองแทงเองแทงเอง
เรายังวิ่งไม่ครบป่ะเนี่ย ขวาทางนั้นก็ยังไม่ได้ไปป่ะเนี่ยมานี้ก่อนได้ป่ะ
ตัวหนึ่งนะผมแทงอยู่
ได้พี่เดี๋ยวเคลียร์อันนี้ก่อน วอลเวอรีนเพื่อน
ตายซะ
ระเบิด
ผมไม่ตายยากจัด
อยากชิดขวาให้หมดไปก่อนเนี่ย Sniper เต็มเลยตรงเนี้ยหู
Look.
บานเลย
เฮ้ยในนี้มีของด้านนี้มีของพี่นัทมานี่ก่อน
ตรงนี้ใหญ่มากเลยนะตรงที่พี่อยู่อะ
You see that?
ของอะไรอะ
กล่องปืนกับกระสุนเอ๊ะไอ้นี่ attachment
มีปืนอยู่นี่นะ SMG จิ๋ว
ของกูใช้ดีกว่า
เฮ้ยได้ยินเสียงคนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ก็มี
เรียกเลยช่วยเลย
นี่เจอละ
ช่วยเขาเลย
สองคนสองคน
สองคนเลยเหรอ
มาเฝ้าหน่อย สองคน
ตรงไหนวะแท็กหน่อย
เหี้ยทอบอยมา
มาร์ทมานี่หน่อยมาร์ท
ครับ
ช่วยยัง
ช่วยแล้วแต่มีทอบอยซ้ายมือ
เดี๋ยวดึงให้ สี่แล้วสี่แล้วทุกคน
ไหนอะ
ฟังเสียงเอาอ่ะมันจะร้อง
มันร้องว่าอะไรโอ๊ตเวลาเขาร้องอ่ะ เฮ้ยวูล์ฟเวอรีน
วูล์ฟเวอรีนโอ้ มันขึ้นรถแล้วมันขึ้นรถแล้ว
นี่ป่ะรถบรรทุกเอ้ยรถบรรทุกรถบรรทุกไอ้เหี้ย
ไมกี้ รถ
<laughs> หายคนเหรอ
มาดัก
หายคนเดียว
โอ้ย
มึงก็เหยียบกับดักเก่งจริง
อ่ะด้านนี้เรามาแล้วนี่
มองไม่เห็น
ทุกคนมันมีอีกทางหนึ่งที่กูบอกอะห้องนั้นน่ะมานี่เราห้องใหญ่ๆเลยอะตามมานี่ตามมานี่
นั่นไงมันขึ้นรูปมืออยู่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ห้องนั้นแหละ เบิ่มเบิ่มเลยห้องนั้นน่ะ sniper ประมาณ 4-5 ตัว
รอด้วย
ทางนี้ทางนี้
ฮอจะมาแล้ว regroup ก่อนนะ
โอ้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 
โอ้
ไหนสไนอะไม่เห็นมีเลย
โอ้ เดินมาดิเต็มเลย
โดนกูยิง
เดี๋ยวกูเปิดเอง คนสุดท้ายแล้วเรารีบไป คุ้มกันด้วยไปวิ่งไปที่รถทุกคน
วิ่ง
เฮ้ยอะไรอีกวะ
วิ่ง
ให้วางระเบิด 3จุดให้วางระเบิด3จุด
วางระเบิด ไอ้เหี้ยตอนนี้ ธนู
เฮ้ยเอ้ย
ถอยเลยพี่ถอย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  ยิงหลังให้
ให้ยิงหลัง
โอ้ย
ไป
โดน
ยิง
วิ่งไป
อะไรวะเนี่ย
หลังไอ้หมู
เนี่ย
อุปลิน
ระเบิดอยู่นี่กูวางแล้ว1จุด วิ่งต่อไปทุกคน
The timer is set.
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย มีเวลากำหนดด้วยนะ
เร็ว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 
ต้องวางให้เสร็จเร็วๆ
กำลัง กำลังไปอีกจุดหนึ่ง
วูล์ฟเวอรีนอยู่ข้างหลังกูช่วยด้วย อยู่จุดวางระเบิดอีกจุดนึงอะ มาช่วยคนหนึ่งมาช่วยคนหนึ่ง
กำลังวางระเบิดอยู่ นำไปเลยนำไปเลยเดี๋ยววิ่งตามไป
ไม่กูอยู่ตรงนี้เลยตรงที่วูล์ฟเวอรีนอยู่กับกูแล้วมันมีที่วางระเบิดด้วยแล้วมีธนูไฟด้วยกูจะไม่ไหวแล้ว
กลับไปเรากลับไปเรากลับไป
พี่นัทไหวพี่นัท
ได้แล้วได้แล้ว วางแล้วไปที่รถไปที่ ทางไหนวะ
วิ่งวิ่งทางนี้ซ้ายซ้ายซ้าย
ทางไหนไม่รู้แต่ผีเยอะมากเลย
ไอ้เหี้ยจะล่วง
ขึ้นแล้วกูขึ้นก่อนแล้วกูขึ้นก่อนแล้ว
ฮิว ขึ้นด้วยดิ
ขึ้นไงอะอ๋อ F
ไป
อย่าบอกนะจบแค่นี้อย่าบอกนะ
แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ
จบแค่นี้ หรือเปล่า
จบแล้วละมาแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยนี่ว่ะ
จบแล้วแหละ
บึ้ม
เออ
โคตรเยอะ กูว่าถ้าเล่นแบบระดับยากนี่คือน่าจะเจ็บปวด
ยาก
น่าจะเจ็บปวด sniper นี่น่าจะแรงมากอะ
นัดเดียวล้ม
เดี๋ยวดู นี่เขาเรียกว่ารถไฟ
ออกมาทีไรรถพังทุกที
มันจบหรือยังอะ ก็จบแค่ตอนนี้เนี่ย แต่สำหรับพวกเรา เราเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
เย็ดเค
โอ้แล้ว
Back 4 Blood
กว่าจะได้ไปเนื้อเรื่องต่อไปนี่ อีก
ลากงอ
รอไปอีก
สักพักใหญ่ๆอ่ะ
ที่เล่นมาทั้งหมดนี่คือ intro
ใช่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แต่ก็จบเรื่องราว expansion ล่าสุดแล้วนะครับ พวกเราทั้ง4คนก็ฝ่าฟันมาได้โดยที่เสียชีวิตไป1ครั้ง นะแล้วก็ complete run ได้แบบ veteran นะครับ veteran คือความยากระดับปานกลางเรายังไม่ได้เล่นแบบยากกว่านี้เพราะว่าอันนี้คือมาลองดูก่อนว่า ด่านนี้มันต้องเจออะไรบ้างนะบอกได้เลยว่าถ้าเล่นยากกว่านี้ก็น่าจะปวดหัวแน่นอนเพราะว่าด้วยพื้นที่แคบ sniper Wolverine
มีแถบ
กับดักอะไรต่างๆนานาเนี่ยน่าจะเจ็บกว่านี้เยอะแน่นะครับ แต่ก็จบลงไปแล้วครับขอบคุณทั้ง4คนที่วันนี้เล่นด้วยกันนะยังไงคราวหน้าถ้ามีอะไรเจ๋งๆใหม่ๆก็จะมาเล่นให้ดูอีกแต่ว่าวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
มีแค่
ครับ
บ๊ายบาย
ครับ
Act 5 Recruit นี่ ได้ Achievement